Bunch of no names giving one of our soldiers a hard time.
We gotta keep Coney out.
We don't let that kind of shit
อุ้ย
No one's soldiering in here without a
fly in the big CI.
เคฟสติ
permit, and no one's gonna mess with us.
I ain't worried. No one's gonna fuck with
We'll make
Let's
us while I'm around.
sure of it.
play level โอ้
We're really making
I saw some kid trying to snuff out one of my bombs with a throw-up.
Some moves, huh? Seems like we're gonna be huge in this.
Encounter โอ้
A throw-up! If I see him around, I'll give him a piece of my mind.
มีงี้ด้วยเหรอวะเนี่ย อันนี้ไป quest ต่ออัน นึงไปเหมือนไป
I'm gonna head up to the...
quest รองเหรอ
Yeah, sure, man. I could go for a little tail.
I'm coming, brother!
I should go talk to her.
Mess around with us. We're the fucking
Make sure
What's happening?
Warriors.
everything's okay.
What's shaking, man?
Maybe tomorrow.
กูลองไปนี้ดูดิ <laughs> ทำอะไรกันนะเพื่อน โอเคบอกไม่มีอะไรหรอก
The meek shall inherit the earth.
ไหนลองสีม่วงดิ มันคืออะไรวะ
You want a hit of the finest shit?
Hey, Warrior! Can you do Rudy your favor?
ใครก็ทำเหี้ยอะไรวะ ใครมาทำอะไรวะเสียงชัดเจนมาก
Hey, Warrior! Can you do... Rudy was gonna go see his old son.
เอ
Don't let Rudy down!
อ
He's always been there for you, you know?
ทำอะไรอ่ะ หาเงินมาให้มันเหรอ อ๋อเหมือนไป quest เสริมว่า quest สีม่วง
1 hour later.
เข้าทางนี้ได้เหรอ หืม อะไรอ่ะ อ๋อ
What's shaking, man?
เตียงบนกับเตียงล่าง เดี๋ยวลองไปดูข้างล่างดิข้างล่างมีอะไร
I'm gonna head up to the Black Cat to check out some wool, man. You want to come?
Yeah, sure, man. I could go for a little tail.
อ๋อดึงคอด้วย อ๋อกดโอเคกดตาม
I'm coming, brother!
ฮึบ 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 ออกกำลังกายโอ้ push kick up อ๋อทำได้วันละครั้งเฮ้ยขอบ้างดิ
Push it, man! Come on!
X สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม โอ้โห เรียงกระบวนท่า เรียงกระบวนท่า โอ้โห โอ้โหมีเรียงกระบวนท่าด้วยเว้ย
Those suckers gonna march down here and jive talk
ไหนอีกอะไหนอีกทำอะไรกูทำอะไรได้อีกอะเนี่ย ตรงนั้นนะ ตรงนั้นทำอะไรไม่ได้โอเคแล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรอีกเนี่ยนี่ไปแล้วก็จบแล้ว เนี่ยโอ้นี่ซิทอัพซิทอัพ F โอ้ซิทอัพโอ้ เออ แม่ง GTA แท้ๆเลยด้วยโคตรแข็งแรงกล้ามโต ทำเสร็จรู้สึกกล้ามโตเลยแม่งเอ้ย ไอที่พูดมากๆนี่ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเพลงแม่งมีเพลงกูจะติดลิขสิทธิ์ไม่ได้ถ้าผมติดลิขสิทธิ์ก็ไม่ต้องตกใจนะว่า
Man.
มันจะอะไรก็คือเพลงแน่นอนเนี่ย อ๋อนี่คือต่อยกัน โอเคไม่จำเป็นต้องต่อย
Only the
หรือไม่ก็เล่นเกมแหละอันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ ลองดิ Newborn chapter อ๋อนี่เป็น chapter เกมป่ะ น่าจะเป็น chapter เกมโอเค วันนี้ไม่มีอะไรละ ไปเราไป quest ดีกว่าไม่มี แล้วไอ้ยหูอย่าเสียงดังดิ
What's the word? About any other chumps?
ไป มีอะไรต่อไปแล้ว
You know those bitches
มึงรู้ไหมว่ากูหมัดหนักแค่ไหนอยากรู้เหมือนกันเราขอต่อย หน้าทีหนึ่ง
Me and Snow are gonna take Ash up to the Black Cat to check out some more, man.
เอาละ กูไม่อยากรู้ หรอกว่าเป็นไง แต่ตูดมึงดำ แน่นอนอ่ะเพื่อน
You wanna come, Cleon?
ยังไงเพื่อน
Nah.
ไม่
Watch yourself, though.
กูได้ตูดดำ แล้วกูก็ไม่มี
I don't need you getting wrecked up there.
อะไรที่ต้องมาวัดฝีมือกับมึง
You got it, Warlord. Come on, let's go check out some tail, guys.
แน่นอนวอลลอดเพื่อน ไปทำงาน กันดีกว่าหาอะไรทำ ปวดเมือง เดี๋ยวมึง
Damn, this is a sweet look for me, man.
โอ้ชิบ หายเอ้ยดูดิมึงทำให้กูดูแย่ ไอเวน ภาคมั่วโดยกูเอง ปูดปูดไปแล้ว เย้ยรถไฟอ้าว
Oh, what the shit's going on?
เกิดเชี่ยอะไรวะเนี่ย
Cool out, man.
ใจเย็น พวก
Power's dead or something.
มันน่าจะมีอะไรแปลกๆอะ
So what are you supposed to do? Sit here and wait?
กูกลัวรถไฟหยุดที่สุดเลยหรือว่าเราจะเจอซอมบี้หรืออะไร
Man, we could be stuck here for hours.
สักอย่าง
Why you gotta be a downer, man?
มึงช่วย ใจเย็นก่อนได้ไหมเพื่อน ไม่มีอะไรหรอก
Ain't no point in complaining. Man, I just don't like being stuck underground in the can, man.
ไปดู ก่อน ถ้าเกิดรถไฟมันมี ซอมบี้แล้วเราจะทำยังไงอุ๊ยอะไรวะ
I got claustrophobicness. Hey, look, a way out.
ดูดิเราหาทางออกได้แล้ว
Let's go.
ไปกันเถอะ
I guess we're walking.
มันจะดีเหรอเพื่อน ขี้กลัวชิบหายเลยนี่ เดี๋ยวนำเอง วิ่งหนีซอมบี้เร็วไม่มีหรอก เกมนักเลงต่อยกันตีกันจะมามีซอมบี้ได้ไง อะไรกันวะ เฮ้ย
Let the destruction begin!
Yeah, right!
Grease them all!
ทำอะไรกันอะเฮ้ย
Someone's getting a little wet tonight.
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
Yeah!
ไปดูดิ ทำไมมันเกิดการจลาจลอะไรกันวะเนี่ย เอาแต่ผมไปพลิกรถทำไม ร้านเพชร
Let's get in there and loot as much shit as we can.
ไปหาของ
Hold on a sec.
เก็บให้หมด จกให้หมด
Man, I hope I don't get killed or something.
จกจกจก ให้ไว เฮ้ยเดี๋ยวจะไปล็อกเขาทำไมล่ะ เรามาจกเพชร เออ เอาดิจกให้หมด อะ เขาทางรวยหนทางรวยจกจกจกเฮ้ยมึงอะอย่ามาขวาง เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมอย่าขวาง
Man, that was easy.
จกจกจก อ๋อมันเอาไปด้วยเหรอโอเคงั้นเอามาเลย หมดแล้วมั้ง
Grease them all!
ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย ไม่มี
Don't let those pigs sneak up on you.
ไม่มีไม่มีของ หาที่มีของเนี่ยไม่มี เอ้ยอย่าเกะกะ
Need some backup!
คนกำลังจะทำงานทำมาหากิน
Hell yeah!
มีอะไรให้ไหม เอามาบาทหนึ่งก็เอา
Thanks, baby, but I got him.
เฮ้ยโอ้โหร้านเครื่องดนตรีฉกให้หมดเพื่อนๆมันขายได้ราคา ฉกให้ไว โอ้โหต้า เอามา เอาให้หมดเอาทุกอย่าง เฮ้ยด้ากูอยากเป็นพิเศษ อ้าวพัง ไม่มีอะไรเลยนี่ไงมี ไปหาต่อหาต่อหาต่อ อย่างนี้มีอะไรไหม เฮ้ยมึงอะ
You want something?
เอา
Here comes the
หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอเดี๋ยวไปไหนอะ ไปไหนวะ แม่งวิ่งวนๆอยู่นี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 ่ มานี่ดิมานี่ดิ
Ah, come on, pal.
เฮ้ยช่วยเฉยดิ
Try this.
กระโดดแล้วแม่งไม่โดน
You want something? Back off, man.
เราคง
Serious.
คุยตรงนี้หมดแล้วมั้ง นี่ก็ขึ้นไม่ได้ ไปทางนี้เหรอ ฮึบโดดไป
Sucker!
I got a radio.
เฮ้ยมึงอะ อย่าลุกขึ้นมา ใครสั่งให้ลุกขึ้นมามีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด ขอตังค์บริจาคหน่อยครับ ขอตังค์บริจาคหน่อยขอบคุณ หายไปละ เอ้ยจะวิ่งไปไหนอ่ะโอ้ย ใจเย็นสาว สงบสติอารมณ์ก่อน อารมณ์สติอารมณ์อารมณ์สติอารมณ์สงบ สติ
I laid you out.
สงบสติโอเคสาวเขาสงบสติแล้ว
I should go steal me some hair products.
ออก ใจเย็นพี่สงบสติอารมณ์ ทุกคนเป็นอะไรกันหมด อยู่ๆเกิดจลาจลเลยเนี่ย สงบสติอารมณ์เลยครับสงบสติอารมณ์สงบสติสงบสติ
Fuck yeah! Give me that TV!
Yo, dude, come here a minute.
เฮ้ยเพื่อน โอ้ย
I got the best fucking spray you've ever seen.
Here, so screw off!
อ๋อมันขายสเปรย์ ขายสเปรย์ปะมึงขายสเปรย์เลยเพื่อนสงบสติอารมณ์ อย่าพึ่งอย่าทำอะไรไม่ดีสงบสติอารมณ์ก่อน สงบสติ อารมณ์ อารมณ์เนี่ย อารมณ์
Don't expect to see me.
สงบสติ สงบอะไร สงบสติอารมณ์สงบสติอารมณ์
Yo, man, cool out. What's the deal?
มันเกิดการวิวาทอะไรก็ไม่รู้ทุกคนใจเย็นอย่าต่อยกันครับอย่าต่อยกันครับพี่
Grease them all!
I got him.
พี่อย่าต่อยกันใจเย็น
Blackouts and
ต่อยกันทำไมวะ
Shit, some axes about.
เอา พี่ใจเย็นพี่ไปต่อยกัน พี่สาว พี่สาวอ้าว
Everybody to the...
เดือดอะไรกันวะนะไม่เข้าใจโอ้โห หยุด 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 หยุด
Black is beautiful,
อย่า
blackouts ain't.
You're a little punk!
หลับ หลับไป
Score, man!
เฮ้ย
These cars ain't touched.
ไป
There's gotta be some nice decks around.
เอาของพวกนั้นมา
Fighting me is like suicide, man.
แม่ง
You ain't got a hope in hell.
ขอเยอะขอหน่อยนะขอหน่อยนะ
Grease some more!
เออเอามา5 บาทเดี๋ยว ใจเย็นทุกคนแล้วก็สติอารมณ์ไปก่อน ไอพวกยีนนี่หว่าไอพวกยีน เอาเจออลีเจออลี
We're gonna pull the train and
เจออลีก็ ขอเล่นอลีหน่อยแล้วกันเจออลีก็ขอเล่นอลีหน่อยแล้วกัน
Let's go, man.
หลับไปมึงอะ
Come on. Oh no, my store, my life, my dreams all smashed.
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงของ เก็บมาเก็บมาอะไรอะ ไม่กูไม่ได้อยากได้กูอยากได้เงินเอาเงินมาไงแคชเชียร์ เออเอาเงินมา เดี๋ยว นี่มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลย มาเชตี เออ ขอยืมหน่อย ต้องใช้ระงับเหตุครับ การไม่ค่อยดี
Let's move.
ต้องใช้รหัสระงับเหตุก่อน ทุกคนใจเย็น เก็บอุ้ยเชี่ยอะไรวะนะ เก็บเก็บเก็บ
It's time to break some stuff.
อยู่ก็เกิดการ ใจเย็นทุกคน ใจเย็น ทุกคนช่วยวางของลงกันด้วยครับอย่าขโมยของกัน ทุกคนใจเย็นทุกคน
Y'all
เอาเพื่อน
wrong store to bust into. I've been waiting for some dumbass to do that.
คุณเป็นใครเนี่ ย ใจเย็น
Come on, let's see what you got.
ใจเย็นเย็น ทุกคน
Man, that was easy.
แม่ง
You fake ass suckers ain't going.
คว้าอะไรได้ แม่งคว้ากันหมดเลยโอ้ยเดี๋ยวมึงใครเนี่ยออกไปดิ เอาหัว ฮึ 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 ฮึ
Fucking right.
ฮึ ฮึ อะไรเกิดอะไรขึ้นกันวะเนี่ยเว้ยเลย ทุกคนก็เป็นบ้ากันหมด เฮ้ยเฮ้ยยาเอายาก่อน เออ ยาเก็บยา โอเคหลบหน่อยเพื่อนหลบหน่อย
Ran off your face, bitch.
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยมาอยู่ๆมายืนมองหน้าเออไอ้บ้า ยา ทุกคนเป็นซอมบี้กันหมดแล้วหรือไงเนี่ยบ้ากันหมดแล้วเหรอ
Jump.
ฮะ ฮะ
What is this, casino?
เฮ้ยโอ้โห นี่ไงขโมย เฮ้ยเพื่อน ทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูเดี๋ยวทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูอุ้ยไอ้ พวกไหนเนี่ยพวกไหนเนี่ยพวกไหนพวกไหนมานี่ดิมานี่ดิ เออจับคว่ำเลยคว่ำเลยมาดิมานี่ดิ มานี่ดิ วู้
Let's get it on then. I like this shit, man.
ไหนอีก
I really do.
แม่งขโมยของกันใหญ่เลยเว้ย เออโดดรวบคู่เลย พวกมึงอะเล่นกูอะเอ้ยรู้หรือเปล่าโอ้ยไม่กระโดดกูเอาคืน
Look at this stick square!
เออช้างกูอยู่ไหน
Can you believe this shit?
อะไรกันล่ะเนี่ยเอ้ยจะละจนกันมั่วหมดแล้ว เออ ตั้งสติกันหน่อยครับทุกคน
Catch this, jerk!
เป็นอะไรกันไปหมดเนี่ยหลับไป เป็นผมจะอยู่นิ่งๆแล้วกันหลับไป เพิ่มเลือดก่อน มีอะไรวะร้านนี้เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมึงทำอะไรกันเนี่ย ช่วยสงบสติอารมณ์กันด้วยครับ
You die slow! Suck it up, jerk lord!
บอกให้สงบสติอารมณ์ไงไม่ฟังเหรอไม่ฟังเหรอพูดไม่รู้เรื่องของมึงอะ
Wasted that fool!
พูดไม่รู้เรื่องเหรอสงบสติอารมณ์กันหน่อยโอเค เอาร้านนี้เรามาแล้วนี่วะ
Here, man! Just for you!
ไม่มีโอเค เฮ้ยทำอะไรกันวะเนี่ย แล้วเขาขึ้นไปทำอะไรวะนะ เฮ้ยโอ้โหร้านนี้เอาให้หมด กวาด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  กวาดทุกอย่างเพื่อน
Grab whatever you can, man!
กวาด เลย มึง มาจากไหน ฮะ ฮะ ไข่แตกหลับไป มึงมาไงเนี่ย
A bunch of gangs
เดี๋ยวไหนไข่แตกรู้จักไหมไข่แตกหลับไป โอ้ยโอ้ยอย่านี่มันแหล่งทำมาหากินฉันเพื่อน นี่มัน แหล่งทำมาหากินฉันนายเข้าใจไหมอย่ามายุ่งกับฉัน โอเค หมดแล้วแหละ <laughs> หมดแล้วตรงเนี้ยหมดแล้ว ร้านเนี้ย นี่มันร้านทีวี แล้วกูจะมาทำลายข้าวของทำไมวะทำลาย ทำลาย ทำลายแม่งให้หมดอะ ตะกี้ไม่เราทำลายด้วยเราก็ทำลายแม่งให้หมดอะ ทำลายทำลาย เอางี้เพื่อน
Grab whatever you can, man!
ทำลายทุกอย่าง ที่ขวางหน้า พังแม่งให้หมด
Beautiful, but black ass hands.
ว่ามึง ใครก็แล้วแต่
You suckers best not touch my pad.
โอ้ยโหโอ้ย ฉกของไปเหมือนกันนะเนี่ยเราอะเอามา เดี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจิ้มอะไรกูเนี่ย ไหน
Take that shit!
เป็นยังไงเป็นยังไงวะมันเป็นยังไงวะมันเป็นยังไงวะไหนมึงเอาตังค์มาดิมึงมีตังค์เปล่า
Shit, I ain't playing around.
มีตังค์เปล่าส่งตังค์มาดิมึงอะส่งตังค์มาดิ รู้โอ้ยเดี๋ยว ไม่ต้องส่งก็ได้ยันหลับไป หลับไปมึงอะ เดี๋ยวมึงใครเนี่ย อยู่ดีไม่ว่าดีอยู่ดีไม่ว่าดีโอ้ยเดี๋ยว
Everybody's getting paid.
ลงไปดิไปไกลดิ
Must be a full moon tonight. Shit.
โอ้ยเดี๋ยวมาไงวะเนี่ย เพื่อน
Let's move.
ช่วยหน่อย
Grease them all.
ไข่แตก
Boom.
ไม่จบเหรอไม่จบเหรอ ไม่จบเหรอจบไหม
Do it. Out of the way.
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยประแจโคบงโคบามาดิมาดิ พวกมึงเล่นกูไว้นะรู้เปล่าพวกมึงเล่นกูไว้นะเอาตังมา ไปละไปละกูไปอยู่แล้ว มึงอ่ะพวกมึงก็เล่นกูไว้นะ อันนี้ดินี่ดิ
You die slow, dude.
มันไม่ดิอ้าว มันไม่อี เพิ่มยาเพิ่มเรือก่อน นี่ทำอะไรกันอ่ะ โห
So, what do you think? Do we have enough meat to last us until the next century?
ไปไหนก็ไป
What is this, casino?
Yeah, I guess.
เอาของก่อนเอาของก่อน
I mean, look, honey, why do we have to do this?
เก็บ
Get all this meat.
อะไรเรา
Told you, dear,
เดินผ่านดี
like this is like
อะไรอะไรอะไร อะไร
You're a little punk.
คิดว่าหยิบถังขยะมาแล้วจะปากูได้ไม่มีวันหรอกนะไม่มีวันไม่มีวันหลับไปมึงอะ กูจะไปตามทางของกู
Let's move.
เพื่อนไปแล้ว ทำอะไรกันเนี่ย
So you want this radio? Why don't you come and get it then?
รู้เปล่าว่าวิทยุมัน แพงแล้วเอามาถืออย่างนี้มันไม่ถูก นี่วันนี้ ขอคุยหน่อยดิ ขอคุยหน่อยดิ ถือวิทยุไปด้วยดีดีดี
Get down
ไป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  แห่แบกของไปก็เต็มเลยอุ้ย NYPD มา ตำรวจนิวยอร์กเหรอ ชิบหายแล้ววิ่งเร็ว
Holy shit! Where are
อะไรก็แล้วแต่ ขอเครื่องเสียงก่อน เครื่องเสียงตำรวจน่าเอาที่สุดแล้ว
Shit, this is getting too crazy.
ได้แล้วได้ แล้วได้แล้วไปแล้วไป แล้วไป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 แล้วดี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 
Better head back to Coney.
ออกจากที่นี่กัน ไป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 
Let's move.
เพื่อนมานี่เพื่อนไปไหนอะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เฮ้ย ออกเราคุมแล้วเราได้ทุกอย่างแล้วแต่จะอยู่ต่อทำไม อยู่ต่อไปก็ไม่ได้อะไรไปเถอะ
That was great, man.
โคตร มันเลยเพื่อนอยู่แม่ก็เหตุเกิด
Everyone was getting in on the action. It's too bad them riot cops have to ruin our fun, man.
อะไรก็ไม่รู้แต่กู โคตรมันเลยกู ตุยตูดมันแล้วก็ต่อยไอ้เสื้อยีนนั่นด้วย
Yo, check it out. The lights are coming on.
กูไปทำมาตอน ไหนวะ แล้วใครเปิดไฟเนี่ย
Good. The subway will be running in no time.
เอาละกูว่าเรา ท่าไม่ดีแล้ว โอ้โห ไอ้พวกเบสบอลวะพวกนักกีฬา
Who the hell are these dudes?
ไอ้พวกเชี่ยอะไรวะ เนี่ย
I don't want to find out.
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เหมือนมันกำลังสู้กันอยู่เราว่าอย่าไปยุ่งเลยดีกว่า
Say we take off. Let's stay out of sight, man. I don't want these freaks on our ass.
เอา ชิบ หายพวกเฮียนี่แม่งเหมือนจะพังออกมาด้วย ไปไปเฮ้ยเพื่อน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 
Let's move.
นี่นี่เยอะ เกินเยอะเกิน
Come on, guys, run!
วิ่ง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 เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน ไอ้เลี้ยว ไอ้เหี้ยเยอะไปเยอะไป
Who the hell were those freaks, man?
30ก็ไม่ไหวนะ
I don't know, man, but they were some bad mother dudes, man.
เรามีไม้กัน ทุกตัวเลยเพื่อน ดีแล้วที่เราหนีขึ้นไม่ได้ไม่ต้องห่วง
They creep me out, man. I just want to get back to Coney, all right?
สถานีนี้วิ่งไปถึงบ้านแน่นอน
Yeah, I hear that.
กลับบ้านดีกว่า โอ้ยพวกยีน
Hey!
เอ้ยเฮีย
Spread 'em!
เอ้ยอยู่นั่นนี่คือตำรวจอย่าทำผมเลยตลก ตลก
Lighten up, man!
กูล้อเล่นนะเพื่อน
Come here and check out what I got for us.
ไปกันเถอะ มีเรื่องอะไรสนุก สนุกให้ทำกันอีกแน่นอน
Shit, man, we thought you'd be dead. Where's Tommy and Patsy?
มึงเกือบฆ่ากูแล้วถ้าเกิดกูใจวายกายขึ้นมาทำไม
Who cares?
อย่าตกใจ
They were getting on my nerves.
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
Them baseball freaks get him? Why ain't they with you?
เฮ้ยเพื่อนรู้เปล่าว่ามันไม่ดีนะถ้าเล่นอย่างเงี้ย
How'd you get away?
ว่าไงนะมึงจะปอดแหกเหรอเพื่อน
What's with all the questions? Didn't I tell you them wins don't matter?
คืนนี้มีอะไรสนุกทำอีก ไม่รู้ซะแล้วว่าข้างนอกมีอะไร
Besides, I'm okay.
กัน
And I got some good cash from hawking on them bitches.
รู้ไหม อยากเห็นไหมนี่ไปหาเงินมาจากไหน เอออย่าเค
Come on, Rogues, let's go!
เอาละไอ้หนูไปทำงาน
<laughs> Man, I wish those lights stayed off.
นี่เพื่อน คืนนี้มันมีอะไรกันเหรอทำไมเขาวิ่งกันวุ่นเลย
Biggest raids I've seen in a while. Total mayhem and destruction.
เชื่อกูดีเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
And the suits.
มึงดูดีนะ